ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ข้อมูลเมืองเชียงคานครับ ผมมีผาสาทลอยเคราะห์มานำเสนอนะครับ ให้ดูรู้ว่าผาสาทลอยเคราะห์คืออะไร ผาสาทลอยเคราะห์คือ ได้ลอยสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่เป็นมงคลออกไปจากตัวเรา ลอยทุกข์ลอยโศกลอยเสนียดจัญไรสิ่งอัปมงคลออกไปจากตัวเรา เราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งปีหนึ่งเราไปทำผิดพลาดอะไรไปบ้าง ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ถ้าใครอยากทำผาสาทลอยเคราะห์ก็มาที่ศูนย์ข้อมูลเมืองเชียงคานได้นะครับผม เขาบอกว่าให้ตัดเล็บตัดผมใส่เป็นสื่อแทนตัวเรา ก็ให้พาทำพิธีหรือไม่ก็มีคำกล่าวบูชาให้เอาไปลอยแม่น้ำโขงลอยเสร็จแล้วไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้นะครับ เดินขึ้นมาอย่าหันกลับไปมองอย่าไปอะไรอาวรณ์เคราะห์โศกที่เราลอยทิ้งไปให้เดินขึ้นมาถึงตลิ่งให้แม่แม่ธรณีคุ้มครองก่อนค่อยหันกลับไปมองได้ เสร็จแล้วหาโอกาสไปทำบุญตักบาตรขอพรไหว้พระที่โบสถ์ขอพรกลับถึงบ้านก่อนนอนให้ท่านนั่งสมาธิวันละ1 นาที ให้เป็นสิริมงคลต่อตัวเรานะครับ ดีแล้วก็จะดีอีกไม่ดีก็จะดีนี่เป็นความเชื่อของชาวเชียงคานโบราณนะครับผาสาทลอยเคราะห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอเชียงคานที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่อื่นไม่มีนะครับ มีที่เดียวในประเทศไทยของเรา ถ้าใครสนใจก็เดินทางมาที่ศูนย์ข้อมูลเมืองเชียงคานได้ครับ สวัสดีครับผม